สวัสดีค่ะ แต๋วอินดีมนะคะ วันนี้แต๋วก็จะมาบอกเหตุผลดีๆที่ทำไมแต๋วและพี่ๆสมาชิกถึงเลือกอินดีมเนาะ ก็เพราะว่าข้อหนึ่งเลยอินดีมเริ่มได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมีต้นทุนสูง หรือว่ามีความรู้มากมายก็สามารถที่จะมาเริ่มอินดีมได้ค่ะ ข้อที่สองทำได้เพราะว่าเรามีทีมมีระบบมีผู้นำคอยช่วยสอนแบบจับมือทำ ข้อที่สามอินดีมได้เยอะได้เร็วเพราะว่าเราจ่ายรายได้ทุกอาทิตย์ค่ะ ข้อที่สี่เลยอินดีมได้นานมั่นคงยั่งยืน ยิ่งเราช่วยทีมขยายองค์กรได้มากเท่าไหร่นั่นก็หมายถึงรายได้เราจะมากตามไปด้วยเนาะ และข้อห้าเลยอินดีมถูกกฎหมายไทยค่ะ และที่สำคัญเรามีคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านมานั่งเป็นประธาน ท่านเป็นนักธุรกิจที่มี connection ทั่วฟ้าเมืองไทย มั่นใจได้เลยค่ะว่าท่านจะนำพาอินดีมไปได้ไกลแน่นอนเนาะ นี่คือเหตุผลดีๆที่